เอ๊ะวันนี้วันเกิดใครนะ วันเกิดใครเอ่ย
วันนี้วันเกิดหนูนี่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
เอาเลย เอาอีก เย้ เจ๋งมากขอพรเลยลูก ทำยังไง
สรุปหนูอธิษฐานอะไรไปลูก
ขออะไรไปคะ
ไม่บอก
ทำไมอะทำไมบอกไม่ได้อะคะ
ถ้าเกิดว่าขอพรแล้วไปบอกคนอื่นพรจะไม่เป็นจริง
อืม
โอเคบอกหนูเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะไม่บอกก็ไม่ต้องบอกแต่ว่าพ่อมี นี่มาให้ด้วย
ตัวใหญ่มาก
เออใช่ไหม เนี่ยไม่ใช่พี่หมีธรรมดานะอันเนี้ยเป็นพี่หมีวิเศษจะคอยอยู่กับหนูแทนพ่อกับแม่เวลาพ่อกับแม่ไม่อยู่พี่หมีตัวเนี้ยก็จะคอยอยู่เป็นเพื่อนหนูคอยดูแลหนูเหมือนที่พ่อกับแม่ทำเห็นไหม นี่ ครับ
รักคุณพ่อกับคุณแม่ที่สุดเลย
โอ
โอ้
้รักเหมือนกันครับรักเหมือนกัน
ยน่ารักมาก ว่าไงคะลูก
ขอโทษที่ทำให้รอนะคะ อันนี้ชาเออร์เกรย์สำหรับคุณผู้หญิงค่ะ ส่วนอันนี้เอสเปรสโซ่เข้มพิเศษถึงใจสำหรับคุณผู้ชายค่ะ
ขอบคุณมากครับ
หูชาหอมนะเนี่ย
แล้วนี่แนะนำให้พ่อทานกับอะไรครับเนี่ย
คุณผู้หญิงคุณผู้ชายคะ สนใจรับขนมเพิ่มเติมไหมคะ เป็นตัวคุกกี้อบสดๆไว้ทานคู่กันค่ะ รับประกันว่าอร่อยชุดๆ
งั้นขอที่หนึ่งนะครับ
ให้คุณแม่ด้วยทีหนึ่งนะคะ
สอบวันนี้ยากมากเลยอะ มิ้นทำไม่ค่อยได้เลย
เหรอ
อืม เห็นเพื่อนที่โรงเรียนก็บ่นๆกันอยู่อะ เออนึกขึ้นได้พอดีเลยพูดถึงเรื่องเพื่อน วันนี้เห็นพ่อกับแม่ของนุ่นเขามารับที่โรงเรียนเนี่ยแหละ เห็นบอกว่าจะไปกินข้าวฉลองสอบเสร็จกัน ดีเนาะ
อืม
ไว้เราไปกินข้าวข้างนอกด้วยกันบ้างคงดีเนาะ
ยังไม่ได้หรอกมิ้น พ่อติดงานอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพ่อซื้อเข้ามาฝากนะ
มึงก็สิบแปดแล้วนะ แก่ว่ะไอ้มิ้น
แก่เหี้ยอะไรล่ะ เดี๋ยวพวกมึงก็สิบแปดค่ะ
เออเออเออพวกกูก็ไม่มีอะไรจะให้หรอกนะ นอกจากหัวใจ และความรักจากพวกกูเนี่ยแหละ No
นอพอง เออเออ แต่ก็ขอบคุณนะเว้ย แค่นี้กูก็ดีใจละ
เออมึง เดี๋ยวว่างๆไปหาอะไรกินกันไหม เดี๋ยวพวกกูเลี้ยงเอง ไปปะ
อ่ะ นี่ของขวัญวันเกิดแก พ่อกับแม่ซื้อมาให้
เลี้ยงลูกสมัยนี้นี่ง่ายดีเนาะ
แกเป็นอะไรอีกมิ้น ของขวัญฉันก็ซื้อมาให้แล้วไง
มินบอกตรงๆเลยนะ มินไม่เคยอยากได้ของที่พ่อกับแม่ซื้อให้เลยอะ
แล้วแกอยากได้อะไรมิ้น
แล้วของที่มินอยากได้อะ พ่อจะให้มินได้จริงๆเหรอ
แล้วมันอะไรล่ะ
มินถามจริงๆเหอะ ที่ผ่านมา พ่อกับแม่คิดว่าแค่ซื้อของให้มินแค่นี้แล้วทุกอย่างมันจะโอเคเหรอ
อันนี้ชาเออร์เกรย์สำหรับคุณผู้หญิงค่ะ ส่วนอันนี้เอสเปรสโซ่เข้มพิเศษถึงใจสำหรับคุณผู้ชายค่ะ
ที่ผ่านมา มินไม่เคยอยากได้อะไรเลยมินแค่อยากมีชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นๆบ้างที่มีพ่อแม่อยู่ข้างๆมีพ่อแม่คอยเอาใจใส่
คุณผู้หญิงคุณผู้ชายคะ สนใจรับขนมเพิ่มเติมไหมคะ
มีพ่อแม่ที่เล่นปาร์ตี้น้ำชาด้วยกัน สอบวันนี้ยากมากเลยอะ มินทำไม่ค่อยได้เลยมีพ่อแม่ที่คอยถามว่าที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง แค่ทำหน้าที่พ่อแม่แค่นี้มันยากมากเหรอวะ
มิ้นช่วยแม่เอาจานไปไว้ในซิงค์หน่อยลูก เอ้าทานเหลืออีกแล้วแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าตักมาเยอะทานเหลือมันไม่ดีนะลูก
ก็เดี๋ยวเอาไปให้พ่อไม่ได้หรอ
เอ้า
หืมให้คุณพ่อช่วยตลอดเลยแบบนี้ทุกทีเลย
แล้วทำไมพ่อต้องโดนอ่ะแล้วทำไม พ่อต้องโดน
โอ้ยพ่อเลอะหมดเลย
โอ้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 เจ็ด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 ไปบ้านแม่เร็ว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  ซิมบา
ไป
ไปไปเก็บกับแม่ไป ไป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 